แนะนำครับ ใครอยากเติมเกมร้าน Lucky Shop มีเติมทองครับ ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะฮะ เติมไว สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ปลอดภัย จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ลองไปเติมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับสิ่งที่จะมาในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็ในวันพฤหัสหน้าจะมีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะสิ่งแรกครับแน่นอนครับเกมเนี่ยก็จะมีการแจกของรางวัลกันรัวๆยาวๆแน่นอนฮะนี่ฮะทั้ง จี พี ทั้งทองแล้วก็ทั้งนักเตะฟรีๆครับอย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันด้วยฮะวันจันทร์ก็จะมี Fan Choice ครับนี่ฮะยืนยันแล้วครับเป็น Fan Choice ของพรีเมียร์ลีกครับแต่ละคนที่มาเนี่ยโคตรจะเดือดโคตรจะโหดแน่นอนครับชอบคนไหนก็ลองคอมเมนต์แล้วก็มาเปิดกันได้นะฮะสำหรับวันจันทร์ตอนเก้าโมงนะฮะนี่ฮะแล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆเลยฮะใครที่ชอบเล่นกิจกรรมอยากได้ของรางวัลเนี่ยก็มาล็อกอินกันด้วยนะฮะนี่เลยฮะก็เป็นกิจกรรมของวันจันทร์นะฮะส่วนวันพฤหัสครับแน่นอนครับก็นักเตะ Showtime ที่คิดว่าน่าจะมาครับนี่ฮะคนแรกครับมิโตมะนะฮะมิโตมะ L แอล เอ็ม เอฟ ครับน่าจะตันเก้าสิบเจ็ดครับนี่ฮะเควินเดอบรอยครับ ซี เอ็ม เอฟ คิดว่าน่าจะตันหนึ่งร้อยครับสัปดาห์นี้น่าจะเป็นของพรีเมียร์ลีกที่มานะฮะแล้วก็นี่ฮะจากลิเวอร์พูลตำแหน่ง แอล บี อยู่ที่หนึ่งร้อยไปเลยอีกเช่นกันครับอีกหนึ่งคนน่าสนใจครับแล้วก็นักเตะพวก Player of the Week เดี๋ยวมาคาดการณ์กันให้ดูอีกทีแล้วกันนะว่าน่าจะเป็นแพ็คไหนครับที่ย้อนกลับมาให้เราเปิดนะฮะวันพฤหัสครับแน่นอนครับหลังเกมอัปเดตเสร็จเนี่ยก็จะมีการแจกรางวัลนักเตะฟรีๆอีกหนึ่งคนแน่นอนนะแล้วก็แพ็คนักเตะ Epic Big Time อะไรที่จะมาเนี่ยคิดว่านี่ฮะโอกาสมาค่อนข้างสูงครับสำหรับ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกครับใครที่ชอบเนี่ยค่าพลังเดือดๆแน่นอนครับสำหรับ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกครับนี่ฮะเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าอ่ะค่าพลังโหดๆแน่นอนฮะนี่คนนี้ก็น่าสนใจครับอย่างโรม่าครับยังไม่ได้มาเลยฮะถ้ามานี่ก็น่าสนใจอีกเช่นกันครับแล้วก็นี่ฮะ Epic ชุดใหม่ครับนี่ฮะโอกาสมาก็ค่อนข้างมีครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะฮะโคตรจะโหดครับสำหรับสามคนนี้นะฮะนี่ฮะแล้วก็พวกกิจกรรมอะไรต่างๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบให้จบกิจกรรมกันด้วยฮะและนี่ฮะก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ